สวัสดีครับ ผู้ติดตามรับชมทุกท่านนะครับพบกับช่องหมอตอนควายทลายความขลาดเขลานะครับ สำหรับ คลิปนี้ episode นี้นะครับก็มาต่อจากคลิปปฐมบทนะครับกว่าจะเป็นหมอตอนควาย episode ที่1นะครับอันนี้ก็เป็น episode ที่2นะครับ ก็ จะ มาขอ scope ในส่วนของพื้นเพนะครับของคุณตาคุณยายทางคุณแม่ผมนะครับที่ จริงๆเป็นคนพื้นเพ บางพีบางบ่อสมุทรปราการนะครับจริงๆก็มี เชื้อ ทางด้านมอญนะครับ ก็ ถ้า ในโซนบางพีบางบ่อนะครับที่ตอนนี้ก็ถ้าเป็นลูกพี่ลูกน้องนะครับผมต้องเรียกท่าน นะครับเป็น ทางญาติเป็นลูกผู้พี่นะครับก็เป็น ทางเจ้าอาวาสนะครับวัดคอลาดนะครับหัวตะเข้ นะครับอันนี้ วัดนี้ก็เป็น วัดที่สำคัญนะครับท่านก็ตอนนี้ก็มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะครับก็ ใครที่อยู่แถวโซนบางพีบางบ่อสมุทรปราการนะครับก็ เข้าไปสักการะท่านได้นะครับ ก็เป็น ท่านพระอาจารย์กายนะครับเป็นเจ้าอาวาสนะครับก็ งานกฐิน อะไรต่างๆก็ลูกศิษย์ลูกหาเยอะนะครับ ก็ปีนี้ก็ได้2กฐินมาแล้วแหละ <laughs> นะครับก็คงจะต้องบอกบุญกันไป นะครับก็นั้นอย่าง คุณตาผมเนี่ยที่ในคลิปที่แล้วนะครับที่เป็น ทางพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับการท่าเรือนะครับซึ่งมีความเชี่ยวชาญนะครับทางด้านเชิงช่างนะครับโดยเฉพาะช่างไม้ นะครับแกก็ทำคุณประโยชน์ไว้เยอะนะครับกับวัดคอลาดอย่างเช่นการแกะ กระดาษแก้วนะครับซึ่งเป็นฉลุเป็นลายเทพนมอะไรต่างๆประดับ ในงานของวัดนะครับ แล้วก็คือคนในชาวบ้านในรุ่นปัจจุบันอาจจะไม่ค่อยรู้จักนะครับ ถ้าเป็นรุ่นสมัยก่อนๆนะครับก็จะรู้จักนะครับจน ก็ได้ ในช่วงที่เป็นงานพระราชทานเพลิงศพคุณตาผมนะครับอย่างวันแรกๆคนจะน้อย นะครับก็ทางท่าน พระอาจารย์กายนะครับท่านก็ได้บอกกับทางลูกศิษย์ลูกหานะครับว่าทางคุณตาผมได้ทำคุณประโยชน์อะไรบ้างนะครับกับทางวัดทำให้ชาวบ้านก็พากันหลั่งไหลมาร่วมงานนะครับงานพระราชทานเพลิงศพนะครับคุณตา บุญลือปิ่นทองนะครับ ก็ ก็เป็นงานที่ ตรงนั้นผมก็น้ำตาซึมเหมือนกันเพราะคุณตาผมก็เกิดปีเถาะเหมือนผมนะครับปีกระต่ายเหมือนผมก็เกิดวันศุกร์เหมือนกันอีก <laughs> และช่วงที่ คุณจาผม แกก็เจ็บหนักในช่วงนั้นผมก็เจ็บด้วยนะครับก็เป็นช่วงเบญจเพส25นะครับช่วงนั้น คือช่วงวัยเบญจเพสเนี่ยมันจะมี ผู้ชายนะครับก็จะมีเหตุอาเพศอะไรต่างๆนะครับถ้าไม่ ทำบุญอะไรพวกนี้มานะครับก็อาจจะมีการประสบอุบัติเหตุหรืออะไรพวกนี้นะครับของผมก็ เป็น โรคทั้ง ต่อเนื่องกันมาประมาณ2ปีได้นะครับก็ เดี๋ยวค่อยไว้เล่าในคลิปที่3นะครับโรคอาจจะเป็นโรคเวรโรคกรรมในช่วงนั้นช่วงเบญจเพสนะครับตอนผมป่วยตาก็ป่วยนะครับ ก็มี การบอกว่าก็ต้องมีคนหนึ่งไปนะครับก็ ในช่วงที่ ตาผมไปก็เอามีน้ำตาซึมนะครับในส่วนของผมที่ ก็ผูกพันกันมานะครับกับคุณตานะครับเพราะว่า ส่วนใหญ่ผมจะ คลุกอยู่กันในครัวนะเพราะคุณตาผมทำอาหารเก่ง นะครับนอกจากว่าจะทำทางด้านงานไม้เก่งอะไรพวกนี้งานฝีมือเก่งแล้ว นะครับทำกับข้าวเก่งผมก็ ทำความได้ผมก็คลุกอยู่ในครัวนะครับก็ดูคุณตาทำนู่นเป็นลูกมือบ้างอะไรบ้างนะครับ ก็จะทำให้เราได้ ความรู้มาบ้างทางด้านการทำอาหารนะครับก็มีความรู้ทางด้านเชิงช่างก็ติดมาด้วยนะครับ ก็ ของผมก็โดนเชิญผู้ปกครองตอนม.1 เหมือนกัน นะครับไองานวิชาช่างนะครับทำเป็นอะไรอะโคมไฟกระดาษสานะครับของคนอื่นเขาก็ทำเหมือนภาษาเด็กธรรมดาทั่วไปนะของผมนี่ประดิษฐ์ประดอยนะครับผมเอาสิ่วมาเจาะเซาะร่อง นะครับแล้วเก็บสายไฟ นะครับแล้วก็ เซาะเพื่อ เก็บให้เกิดความสวยงามนะครับทางครูหรืออาจารย์ ที่สอนวิชานี้เขาก็มองว่ามันไม่น่าจะใช่ฝีมือ เด็กม.1 ทำอะไรประมาณนี้ครับเชิญผู้ปกครองครับคุณพ่อก็ไป <laughs> นะครับคุณพ่อก็บอกว่าเขาไม่ได้รู้เรื่องเลยก็เห็นมันนั่งทำแกะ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 อยู่ นะครับ ก็เลยเป็นที่มาผมจะโดนเชิญผู้ปกครองในสิ่งที่แบบ ก็มีช่วงหนึ่งก็ประมาณป.5 ก็โดนเชิญผู้ปกครองกันเพราะว่า ลายมือผมก็เป็นลายมือเหมือนผู้ใหญ่นะครับช่วงนั้นก็ช่วย ทางคุณแม่นะครับคุณแม่ผมก็เป็น อยู่เขตพระนครและนะครับช่วงนั้นก็ขยับมายังอยู่ C1 อยู่มั้งเพราะถ้าผมจำไม่ผิด นะครับก็ยังเป็น C1 ก็คือเป็นเจ้าหน้าที่จัดเก็บรายได้1นะครับก็มีการต้องทำประเมินภาษีหรืออะไรประมาณนี้ครับต้อง ภาษีโรงเรือนที่ดินนะครับก็ต้องมาช่วยคุณแม่เขียนแบบอะไรพวกนี้ครับให้กับ ทางประชาชนหรือคนที่รู้จักนะครับมาช่วยคุณแม่ช่วยเขียนแบบให้นะครับก็จำนวนเยอะเรา ทั้งวันธรรมดาเสาร์อาทิตย์ก็ต้องมาช่วย คุณแม่เขียนแบบ นะครับก็เป็นการแบ่งเบา ภาระอะไรต่างๆพอเขียนไปเรื่อยๆมากขึ้นนะครับมันก็เลยเป็นลายมือมันกลายเป็นผู้ใหญ่ นะครับก็โดยโดนคุณครูประจำชั้นเชิญผู้ปกครองไปอีกนะครับ <laughs> คุณพ่อคุณแม่ผมก็ไปเขาบอกว่าเขาก็เขียนเอง <laughs> นะครับ ก็เลยเป็นที่มาผมจะโดนเชิญผู้ปกครองในเรื่องที่คนชาวบ้านเขาไม่โดนเชิญนะเพราะชาวบ้านที่เขาโดนเชิญกันก็เรื่องเกเรบ้างอะไรบ้าง <laughs> นะครับ ต่อมาก็ ย้อนมาในส่วนของ ทางคุณยายผมนะครับคุณยายชื่อบุญเรือง นามกุลเรืองศรี นะครับถ้า พื้นเพจริงๆสมัยก่อนเขาเรียกว่าเป็นตระกูลเสือ นะครับก็เป็นเขาเรียกว่า โจรน้ำจืดนะแถว โซนนั้นก็คือเป็นเขาเรียกว่านักเกรง นะครับ ก็มีความใจเด็ดหรืออะไรประมาณนี้ นะครับทางทวดผมนะฮะ ก็ถือว่ามีความใจดำพอสมควรนะครับก็มีเรื่องเล่ากันมาว่า มี บ้านอยู่ติดคลองนะครับแล้วก็รู้สึกว่าทาง คุณตาซึ่งเป็นพี่ชายของคุณยายผมเนี่ย ไปทำอะไรสักอย่างให้ทวดเขาโมโห นะครับแล้วก็หนีก็คือวิ่งจากบ้านลงไปในน้ำทวดก็คว้าเอาหลาว หรือง้าวเนี่ยครับ พุ่งพรวดเข้าไปนะครับเดชะบุญก็ไม่โดนนะครับก็ บ่งบอกถึง สัญชาติเสือนะครับ <laughs> ความใจดำหรือความอำมหิตนะครับ <laughs> ของคนสมัยก่อน นะครับก็ ถือว่าเป็น เล่าเป็นฮาๆเป็นอุทาหรณ์กันนะครับเพราะว่า เราคงจะไม่สามารถไป ตำหนิหรือคอมเพลนนะครับบรรพบุรุษได้นะครับก็บางทีโดยอารมณ์โดยอะไรประมาณนี้บางทีท่านอาจจะเป็นอารมณ์ชั่ววูบชั่วแล่นนะครับก็ ผมไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องที่จะต้องมาเจ็บแค้นหรืออะไรนะครับ ก็คุณตาคุณยายทั้งสองท่านก็พระราชทานเพลิงนะครับก็ที่วัดคอลาดก็อย่างที่ได้บอกมาเบื้องต้นนะครับก็ทางอาจารย์เจ้าอาวาสวัดคอลาดนะครับก็เป็นญาติผู้พี่ของผมเองนะครับก็เป็นอาจารย์ดัง นะครับสำหรับใครที่เสาะหานะครับของดีของขลัง นะครับก็สามารถไป สักการะได้นะครับ อันนี้อยู่ที่ความศรัทธานะครับ แต่ของผมก็มีอยู่เป็นหนังกองไม่รู้ว่าเป็นรุ่นไหนแล้วนะครับก็มีปกนั่งปกเสกอยู่นะครับ ก็มีติดตัวไว้นะครับก็เป็นส่วนของน่าจะเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของคุณตาคุณยายผมแล้ว นะครับ ก็กว่าที่เขาจะย้ายมาอยู่แถวชุมชนคลองเตยนะครับแล้วก็ คุณแม่ผมก็มาพบรักกับคุณพ่อนะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ ย้ายนะครับคุณพ่อแม่ผมก็ย้ายมาเป็นอิสระออกมานะครับก็มาอยู่ที่ บ้านตรงหลังกระทรวงริมคลองหลอดนะครับตรงเยื้องสะพานเจริญศรีติดกับวัดบูรณสิรินะครับซึ่งด้านบนก็เป็นสำนักงานเสงี่ยมวุฒิวัยทนายความของปู่เสงี่ยมนะครับด้านล่างก็เป็น ร้านหนังสือธรรมบูชานะครับ แล้วก็มีลิขสิทธิ์หนังสือพระนะครับที่โด่งดังหลายๆท่านเลยอย่างของท่านอาจารย์พุทธทาสท่านอาจารย์ปัญญานะครับ แล้วก็ทางคุณปู่ผมอีกท่านหนึ่งก็ปู่วิโรจน์สิริอัตนะครับก็เป็น ประธานมูลนิธิเผยแผ่ชีวิตประเสริฐนะครับซึ่งได้สละทรัพย์ตัวเองนะครับในการที่จะ ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นการจัดทำหนังสือพระต่างๆนะครับ ทั้งแจกจ่าย แล้วก็ทั้งจำหน่ายราคาถูกนะครับ ก็อย่างที่เกริ่นนำไปหลายคลิปนะในอาจจะเป็นคลิปที่ผ่านมาหรือก่อนหน้านี้ผมก็อาจจะจำไม่ได้แต่ก็ จะบอกไว้ตอนนี้ก็คือลิขสิทธิ์ของร้านธรรมบูชาก็ ตอนนี้ก็ถ่ายโอนมาที่ธรรมสภาอยู่ที่นาขาวนะครับที่เป็น เจ้าของธรรมสภาเส้น ถนนบรมราชชนนีสาย 3นะครับ ถัดมาก็จะเป็นส่วนของ เรื่องเล่าต่อนะครับในส่วนของผมที่ได้มีโอกาสนะครับมีโอกาสได้ช่วยคุณแม่นะครับตอนนั้นก็ ย้อนกลับมาในปีช่วง คุณแม่ก็มาได้ 46 นะครับที่เขตดุสิตและนะครับก็ต้องมา รับผิดชอบกับ ส่วนของ การ ประเมินภาษีและการทำอุทธรณ์ภาษีนะครับก็เป็น ลายของ โรงพยาบาลมิชชั่นนะครับก็เป็นของมูลนิธิอะไร คริสเตียน เซเว่นเดย์แอดเวนติสหรืออะไรประมาณนี้แหละครับก็เขามีการทำอุทธรณ์ นะครับเข้าไปยังกรุงเทพมหานครนะครับเขาอุทธรณ์ว่า เขาเป็นโรงพยาบาลสาธารณะได้รับการยกเว้น ตามพระราชบัญญัติภาษีโรงเรียนและที่ดินนะครับตอนนั้นคุณแม่ผมก็เริ่มมีอาการเส้นเลือดในสมองตีบแล้ว นะครับก็เริ่มความคิดเริ่มไปเร็วกว่าการพูดเริ่มพูดช้า นะครับปากเริ่มจะมีเบี้ยวนิดๆหรืออะไรประมาณนี้ครับก็อาจจะทำตรงนั้นไม่ไหวผมก็ ช่วงนั้นผมอยู่ รามปี 3และนะครับปี 3 ปี 4 ประมาณนี้ นะครับก็ต้องช่วยนะครับคุณแม่ในการ เขียนนะครับ คำแก้ นะครับในส่วนของการอุทธรณ์นะครับของ โรงพยาบาลมิชชั่นนะครับผมก็เขียน แก้อุทธรณ์ในนามคุณแม่นะครับแล้วก็ส่งให้ทางกองกฎหมายและคดีของกรุงเทพมหานครนะครับนำ ไปพิจารณานะครับแล้วก็ มีผลทำให้กรุงเทพมหานครชนะในส่วนของการอุทธรณ์นะครับ ไม่งั้นก็สูญเสีย รายได้จากงบประมาณไปเยอะพอสมควรนะครับเพราะว่า จริงๆในตัวพรบฉบับนี้นะครับ แล้วก็ตัวโรงพยาบาลมิชชั่นเองก็ไม่ใช่โรงพยาบาลสาธารณะนะครับตามความที่กำหนดในตัว พระราชบัญญัติภาษีโรงเรือที่ดินนะครับซึ่งปัจจุบันพรบฉบับนี้ถูกยกเลิกโดยภาษีพรบภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างไปแล้วนะครับหลายๆคนจะน่าจะรู้แหละนะครับปัจจุบันก็จะใช้ กฎหมายฉบับนี้นะครับ <coughs> ก็ ประมาณ15นาที เศษผมว่าน่าจะ กินเวลาพอสมควรนะเพราะว่าคลิปตอนที่1นี่ยาวไปหน่อยเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับอาจจะบางท่านอาจจะ ติดภารกิจไม่มีเวลาดูจนจบคลิปนะครับก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวทอนให้คลิปนี้สั้นลงนะครับก็สักประมาณ15นาทีก็พอ นะครับแล้วเดี๋ยว ค่อยมาต่อใน episode ที่3ก่อน นะครับ episode ที่3ก็จะเป็นส่วน สนุกสนานนะบ้านผมเนี่ยขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์นี่ก็มีทั้งคุณยายน้องสาวผมอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเล่าในคลิปที่3แล้วกัน นะครับตอนนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับในการติดตามคลิปวิดีโอใหม่อยู่เสมอนะครับในช่อง หมอตอนควาย ทลายความขลาดเขลานะครับก็ขจัดอคติความไม่รู้ความกลัวต่างๆออกไปจากสังคมไทยนะครับเป็นการแชร์ ทั้งประสบการณ์นะครับสารพันปัญหาไม่ว่าจะเป็นการเมืองการปกครอง เรื่องต่างๆนะครับเป็นลักษณะสัพเพเหระนะครับเพื่อหนึ่งนำเอา ไปปรับใช้นะครับและให้เกิดความตระหนักรู้ร่วมกันนะครับ สำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาขออนุญาตลาไปก่อนและสวัสดีครับ